ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน PSD Japan นะครับ เราจะมารีวิวเสื้อ เชียร์นะครับ เสื้อซ้อมนะฮะเป็นตัวโอลิมปิกของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ทำเฉพาะทีมชาติญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ทุกคอลเลกชันจะมีอยู่แล้วครับ มีเสื้อแข่งเสื้อซ้อมนะครับ เสื้อเชียร์นะฮะตัวนี้ก็เป็นเสื้อซ้อมเสื้อเชียร์นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโอลิมปิกที่ผมเคยรีวิวตัวแข่งขันไปนะครับ ตัวนี้พัฒนาแล้วนะ เมื่อก่อนเสื้อซ้อมเสื้อเชียร์รุ่นพวกเนี้ยจะเป็นผ้าธรรมดานะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นผ้า Very Cool หมดแล้วนะ นะครับ เป็นผ้า Very Cool เนี่ยผ้าดีมาก คือผ้า Very Cool เนี่ยเขาจะเบาแล้วก็เย็นนะครับ เย็น ไม่ติดตัวนะฮะ พวกผ้าพวกเนี้ยนะครับ นะฮะ สีขาวก็เช่นเดียวกันนะ ดูเนื้อผ้า แล้วผ้าดีมากๆเลยนะฮะ นะครับ ตัวโลโก้โยเน็กจะเป็นแบบปักเอานะครับ นะฮะปักเป็นด้ายปักเอานะฮะ ไม่ใช่เป็นเฟกหรือสกรีนเอานะครับ ของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นปักเอานะครับปักเอา นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Made in Japan ด้วยนะ ส่วนใหญ่ชุดทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยจะ Made in Japan ทั้งหมดนะครับ แต่รุ่นพวกรุ่นทัวร์นาเมนต์อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดมันไม่ Made in Japan เนี่ย แต่ว่ามันยังเป็น เกรด JP อยู่เนี่ย มันก็ยังเป็นผ้าที่เป็น Very Cool อยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกรดอื่นเนี่ย เนื้อผ้าจะแตกต่างกันออกไป และราคาก็จะต่างกันออกไปด้วยนะ นะฮะ ถึงจะเป็นลายเดียวกัน รุ่นเดียวกันแต่เนื้อผ้าไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เนื้อผ้าจะคนละเกรดกันเลยนะฮะ ถ้าตัวไหนที่ไม่ made in Japan แล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ย ก็ยังผ้าแตกต่างกันอยู่นะครับ สีแดงเช่นเดียวกันนะ ข้างหลังก็จะเป็น Japan นะครับ นะฮะ ข้างหลังก็จะเป็น Japan อันนี้สกรีนมาจากบริษัทเลยนะ <laughs> ผมไม่ได้มาทางทำเองนะครับ เป็นเฟกนะครับ เป็นเฟก ไม่ใช่สกรีนนะครับ นะครับ นะฮะ คำว่า Japan ข้างหลัง ครับก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน PSE Japan นะครับ ก็มีแต่ของแท้นะครับไม่มีของปลอมเชื่อปลอมนะครับ นะฮะ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับเสื้อใส่ซ้อม ใส่เชียร์ของทีมชาติญี่ปุ่นโอลิมปิกนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ